แทนของชาวชุมชนนะครับบ้านพระเจ้า คณะกรรมการทุกภาคส่วนนะครับของวัดโดยจะเป็นผู้นำชุมชน
ครับผมวันนี้ดูแลเองครับ แดนเซอร์ก็ต้องคุมดูแลเองครับวันนี้
นะครับคุณพ่อนะครับนายกวิจิตรมานีการ
ทั้งหมดเลย คือช่วงนี้ไปดูแลเองหมดเลยเพราะอาจารย์เอกก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับอาจารย์ก็ติดงานเหมือนกันนะครับ
นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับพระเจ้า นะครับ และก็
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
คุณแม่นะครับคุณผู้อภัยธานีพันธ์นะครับ
ใช่ครับเป็นดาราได้เลยคนนี้
พร้อมด้วยทีมงานนะครับที่ซอยกันเตรียมงาน
เอามาปั้นเป็นดารานะนี่เป็นเสียงดีให้ต่อยอดครับ
ตั้งแต่ คุณตั้งแต่ต้นเดือนนะครับจนถึงมื้อนี้นะครับคุณแม่กับพ่อได้พักผ่อนนะครับขอบคุณเด้อคุณแม่คุณผู้อภัยธานีพันธ์นะครับขอให้อายุมั่นคนยืนได้จัดการจัดงานนะครับให้พ่อแม่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมตลอดไปโดนนะโยมแม่เด้อนะครับและทางนะครับ
<laughs> เอาน้องมาปั้นเป็นดาราเลย น้องสวยออร่ามากเลยค่ะ สวยครับสวย
ผู้นำชุมชนนะครับก็จะเป็นทางคุณพ่อกำนันสมพรนะครับชัยโยธา
พร้อมครับพร้อมครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับคุณพ่อสมชายจตุเทนนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับคุณพ่อนะครับพงศกรนะครับจันทคัตคุณพ่อฤทธนนท์วรสนามพยาบาลทั้ง4หมู่บ้านของเขา
พี่เบลน้องสวยครับสวยมากครับสวยมากเลย
นะครับมาโยมแม่มาร่วมบุญน้ำกันเด้
น่าอินเตอร์มากๆประกวดอะไรก็ได้มิสแกนก็ได้
อนะครับร่วมบุญทำบุญตักบาตรอวยพร นะครับทำบุญสั่งสารธรรมสังเวช
ลีน่าอายุกี่ปีน้องลีน่าน่าจะอายุ 18 ปีนะครับ
กองละ 99 บาทนะครับหรือตามกำลังศรัทธา
น้องหนูอายุกี่ปีนะ 17จะ 18 ใช่ครับ17จะ 18 ก็ไปฝึกน้องเต้นด้วยนะลูกจะได้
บูชานะครับดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะนะครับองค์หลวงปู่หวด
มีสีสันครับผมครับ
นะครับไปสักการะพระเจ้าใหญ่นะครับและ
เดี๋ยวต้องดู
นะครับ
blocking ก่อนนะฮะ
รวม นะครับ สอยดาวเด้อโอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด ตึงตึงขึ้นกระเทือนหัวใจมับนะครับโอ้ยคักนะครับพอเอเฮานะครับ จังเสียงจังเป็นคักนะครับ
น้องเพิ่งมาวัน ครับผม กล้องหาวครับ
โอเคนักร้องเมียเช่ามาหรือยังครับ อีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอเคครับโอเค อีกรอบหนึ่งครับอาจารย์แล้วพูดอีกรอบหนึ่ง
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิมบ่หดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใจแบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอ คงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคุณรวมลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิมบ่หวดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้โอ้ โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้โอ้โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ขอโทษค่ะ
สวัสดี1,000ครับผมสวัสดีครับนี่ครับ พวกตุ้มครับ เบลน้องเบล
เหนื่อยมากครับตอนนี้ เสียงไม่มีแล้ว แหกปากเสียงไม่มีแล้ว
แต่งงานกันเธอไหวไหมนี่
ไหว ไม่ไหวได้ไงล่ะใครเขายอมแพ้กันใครเขาอ่อนแอ
เสียงแท้ ตึงตึงเต็มเรื่องหัวใจเบิ้งสุด
ใครเขาอ่อนแอกันที่เนี่ยไม่มีใครเขาอ่อนแอ
สุดยอดครับสุดยอดได้หน่อยเฮ้า
ยอดพอเอกเฮา นะครับสุดยอดเครื่องเสียงนะครับ
สุดยอดเรื่องนี้ผมมีถอยครับ
ยิ่งใหญ่ตระการตาพร้อมแฟนครับเต็มหน้าเวทีมื้อนี้
สวัสดี 1,100 ครับผมสวัสดี
อนุโมทนาบุญเด้อนะครับก็พอเอกเฮาว่าได้เห็นหน้าเพิ่นอยู่ดอกนะครับแต่ว่าเสียงดี
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิมบ่หวดมาชอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสิเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณลูปหล่อ เลื่อมหัวสิบเลื่อมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 เลื่อมหัวสิบเลื่อมหัวสิบโอ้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 เลื่อมหัวสิบเลื่อมหัวสิบเลื่อมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกซิมบ่หดมาโชว์คือคักแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวเพื่อเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใจแบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พอคุณลูกหลอ เลือมหัวสิบเลือมหัวสิบโอ้ โอ้ละนะ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
สวัสดีครับสวัสดี1,300ครับผม
โมทนาบุญนะครับแม่สมิงนะครับ ผู้วัดบอกพ่อแม่ที่หาปุญญาตายได้นะครับ100 บาท โยมแม่มารวมบุญนะครับมารวมบุญ
มันเสียงซาวซีซอ
สอยดาวกำลังออกเก่าเมื่อเธอในนั้นน้ำยาพระบรม
ลงมัน
อันนี้ช่องของใครของพี่เบลอ่ะ
นะครับมาเด้อสอยดาวเด้อ
อันนี้ของน้อง
เอาเหรอ โอ้พี่น้อง
มารวมน้ำไผ่ล่ะ
ถือฮอตไล่สดช่องน้อง ฝากติดตามครับฝากติดตามนางเอกคนใหม่ครับ
โตเกีย หาพระอาจารย์เด้อพระนั่นแหละ
เอาพ่อเหรอ
บอกพระอาจารย์
อ้าวเหรอ
อ้าวน้องพ่อ
ไปดอกหลายบ่ พอเย็นอยู่ใส่บ่อยู่พอเย็น
อ้าว สองช่องเลย
เรียกว่าช่องน้อง
สอยดาวเด้อบัตรละ20 บาท20 บาทเท่านั้นนะครับ
พ่อไลฟ์ช่องไหนเนี่ย
ทำมาแล้ว10 บาทเด้
น่าจะ